Yeah.
I put that there to remember.
Yeah. Yeah, to remember. Yeah. Yeah. All right.
I haven't been for since two days I haven't been.
Yeah. Yeah. Right. And you sleep better though. Sleep better.
I think I did,
Yeah.
yes.
Yeah. That's a good news. Yeah. Yeah. ตอนนี้นั่งรอหมออยู่จ้ะ หมอจะมาสักเที่ยงว่าสัน
And it's funny with this, with this, I, it gets worse
Yes, I know.
as day goes on.
Yes, they go on. Yes. After you eat.
Yes,
After you eat. Yeah.
there's more. I mean, now, it's not too bad.
I know. Yeah, yeah, yeah.
But be after tea,
Yeah, after tea. Yeah, yeah.
at night,
Yeah.
I have it then.
Yes. Right. ใช่ก็จะได้บอกหมอพี่น้องถามข่าว แล้วก็บอกหมอเพิ่นย่าก็บอกเหมือนกันล่ะจ้ะใช่ก็บอกคือกัน ต้องมีตัวช่วย หลังดีขึ้นคุณย่าว่า better ข้างหลังดีขึ้น Your back better.
Well, I still have it, but it's better.
Yes, yes, yeah, yeah. That good news here.
But I still feel it.
Yeah, still feel it ก็คือยังรู้สึกอยู่ว่าเจ็บแต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นนะนะคะ ข้างหลังแต่ว่าตรงท้องนี่แหละค่ะ ท้อง เดี๋ยวเขาอาจจะให้ไปอุลตราซาวด์เดี๋ยวรอหมอก่อนวันนี้เดี๋ยว หมอเข้ามา
Now, why I haven't gone to the toilet two days, I don't know.
Yeah, about medicine, mom, medicine.
I haven't had it yet.
No. ตัวนี้เออตัวนี้เป็นยาถ่าย
I thought, I wondered.
แต่ว่ามันต้องกินต่อเนื่อง แต่ว่ามันไม่หมดแล้วจะให้คุณหมอสั่งให้ใหม่ เพราะว่ายาย่าใช้ยา อ่าเขาเรียกว่าอะไร ยาแก้ปวดแล้วมันท้องผูกอะนะจ๊ะ ตัวนี้มันต้องเป็นแบบต่อเนื่อง มันถึงจะได้ผล ชงน้ำ
I used to take that.
ย่าชงชงใส่น้ำให้ย่า ย่าเคยกินแบบนี้ แต่ว่าหยุดไปนานแล้วนะพี่น้องแต่ก็เลยมาถ่ายอัปเดตคุณย่าให้ให้ดูเดี๋ยวคุณหมอมา วันนี้คุณหมอจะมาตรวจอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าหมอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนที่หมอตรวจทรายก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่เดี๋ยวทรายจะเล่าสู่ฟังทีหลังเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนอันนั้นให้คุณย่าเพิ่นทานข้าวเสร็จ จะเปลี่ยน แผ่นยาแก้ปวดพี่น้องจ๋าแผ่นยาแก้ปวดนี่หมอสั่งให้ตั้งแต่ตอนมาครั้งแรกที่คุณย่าปวดแต่คุณย่าดีขึ้นเยอะนะคะเนาะในในการใช้ตัวนี้แต่ว่ามันจะ ยังมีอาการท้องผูกอยู่ขนาดว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวยากินนะหมอว่าอาจจะยาตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้การลดท้องผูก ลดการท้องผูกผูกลดลงอะนะแต่ว่ายาย่ายังมีท้องผูกอยู่หมอก็เลยสั่งยาเหมือนที่เป็นกล่องนั่นแหละค่ะเหมือนเป็นไฟเบอร์ให้คุณย่ากินทุกวันทุกวันนะคะเพราะคุณย่าเคยเป็นในในท้องผูกแบบนี้แล้วก็ถ้ากินยาถ้ากินตัวนั้นจะดีขึ้นแบบไฟเบอร์น่ะนะจ๊ะ นั่นแหละเพิ่นเพิ่นว่ามือเพิ่นมันติดเนาะค่ะถ้าเพิ่นรีบๆทำนี่มันจะไม่ค่อยถนัดทรายบอกไม่ต้องรีบเดี๋ยวทรายช่วยทำก็ได้แต่เพิ่นไม่เพิ่นไม่ให้ช่วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีคือที่ถ้าเพิ่นอยากทำเองแต่แค่ว่าเพิ่นเกรงใจทรายเฉยๆว่าเดี๋ยวทรายจะรอนานทรายบอกไม่ต้องรีบเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละ ก็เลยจะเล่าสู่ฟังว่ายาตัวนี้น่ะดีพี่น้องจ๋าสำหรับคุณย่าคือไม่ต้องกินนะนะจ๊ะติดไว้ เจ็ดวันค่อยเปลี่ยนเนาะในกล่องหนึ่งมันจะมีอยู่สี่แผ่นเจ็ดวันค่อยเปลี่ยนติดตรงต้นแขนหรือติดตรงแถวหน้าอกหรือติดตรงบ่าไหล่ได้แต่ แผ่นเดียวนะคะไม่ใช่ว่าปวดตรงไหนแต่จะติดตรงนั้นมันเป็นยาเหมือนยาเรากินแต่ว่าอันนี้คือติดเอามันกระจายไปทั่วไม่ใช่ไปติดตรงที่เราปวดนะนะพี่น้องเนาะนั่นแหละแต่อาทิตย์แรกมันอาจจะทำให้คลื่นไส้คลื่นไส้แล้วไม่กินข้าวไม่อยากกินข้าวในอาทิตย์แรกเนาะค่ะ แล้วก็จะ ลดแบบว่าท้องผูกก็จะอาจจะมีเป็นบางคนเนาะแต่ยังดีกว่ายากินที่คุณย่ากินตอนนั้นคุณย่ากินในอาทิตย์แรกนะท้องผูกมากอันนี้เนี่ยจะเล่าสู่ฟังว่ามันต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเนาะค่ะนี่คืออาทิตย์ที่สามแล้วนะคะพี่น้องที่คุณหมอติดตามอยู่นี่นะ คุณย่าก็ใช้แผ่นติดใจจะเปลี่ยนให้ ติดไปหนึ่งอาทิตย์แล้วอันนี้อาทิตย์ที่สองนะนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าการติดตามของหมอเพิ่นสองสามรอบแล้วล่ะจ้ะเนาะพี่น้องค่ะ รอบนี้คุณหมอบอกว่าคุณย่าก็เป็นการติดเชื้อด้วยว่าสันพี่น้องเหมือนคนผู้สูงอายุนั่นแหละค่ะเป็นได้ทุกอย่างติดเชื้อ คุณหมอเข้าฟังปอดนั่นแหละเราเสียงเปลี่ยนเสียงแหบเหมือนเออบ้านเราก็ อันแรกเลยเขาเออเขาเรียกว่าอะไรนะตรวจโรคทั่วไปก็คือติดเชื้ออยู่แล้วพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้หมายถึงเสียงแหบเสียงเปลี่ยนเนาะก็มีเสมหะนิดหน่อยจะเสริญพี่น้องแต่ไม่ได้ไอบ่อย คุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อทรายก็ไปเอามาแล้วยาฆ่าเชื้อก็เป็นพวกยาพื้นฐานอะม็อกซี่อย่างสินะคะยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ ให้กินต่อเนื่องเจ็ดวันแล้วก็ยาที่ติดอยู่ตัวนี้เนี่ยให้ใช้ไปเรื่อยๆ พี่น้องนั่นแหละถ้ามันมีผลหมายถึงว่าดีกับคุณย่าก็คือ ลดการปวดได้สำหรับคนสูงอายุน่ะนะคะ ดีกว่าท่านจะมากินยา อยู่บ่อยๆตอนกลางคืนเราก็ไม่ได้ลุกกินยาก็คือใช้ตัวติดนี้มันจะดีนะนะพี่น้องสำหรับคุณย่าได้ผลเนาะพี่น้องได้ผลดีโอเคอยู่ พี่น้องจ๋านั่นแหละก็คือตอนนี้ก็ก็คือกินยาฆ่าเชื้อแล้วก็ใช้ยาติดตัวนี้แล้วก็กินยา อ่ายาขับปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นพี่น้องเพราะว่าหมอเขาฟังแล้วมันเหมือนกับว่า อะไรเหรอเขาเรียกว่ามีน้ำเนาะค่ะ ก็คือพวกหัวใจพวกอะไรทำงาน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังสินะค่ะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคในวัยเก้าสิบเอ็ดจังสินะเขาก็เลยเพิ่มยาขับปัสสาวะให้ เป็นแบบว่า เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะค่ะเช้าเย็นนะพี่น้องคะนั่นแหละแล้วก็ดูแลทั่วไปแบบนี้จ้ะพี่น้อง คุณย่าก็ถือว่าโอเคอยู่ในวัยเก้าสิบเอ็ด ทรายก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวของการดูแลผู้สูงอายุทางนี้ให้ให้ดูเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องของหมอเขาติดตามดีดีติดตามถ้าผู้สูงอายุมาใช้มาให้บริการถึงบ้านเลยอย่างสินะจ๊ะส่วนเราเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดนี่เราก็ เรื่องของยาเรื่องอะไรนี่ก็จะเป็นหมอแม่นบ่จ้ะแต่ว่าเรานี่เป็นเรื่อง support เรื่องจิตใจพี่น้องเรื่องจิตใจสำคัญมากๆก็คือคนสูงอายุนี่ชอบชอบคุยทรายก็จะปล่อยให้คุณย่าระบายว่าไปหาคุณย่าตอนเช้าเวลาเอาอาหารเอายาไปให้ย่ากินบนเตียงย่าก็จะเล่าอาการให้ฟังเนี่ยก็ได้ระบายนะพี่น้องถ้ามันแบบว่าถือว่าอาการไม่ปกติแล้วเราก็จะถามเพื่อนว่าเอาหมอไหมตอนวันนี้หรือว่าจะรออีก สองสาม วันนั่นจังสินะจ้ะมันก็จะประมาณนี้เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากหมอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ support เรื่องจิตใจนี่แหละดูแลเรื่องจิตใจกันพี่น้องคะเพิ่นเห็นลูกเห็นหลานมันก็มีความสุขเลยล่ะค่ะในวัยเก้าสิบเอ็ดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพอลูกเพิ่นอยู่ข้างนอกสองคนเพิ่นปลูกต้นไม้อยู่คุณย่าก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเพิ่นก็จะหันเก้าอี้ไปดูไมเคิลกับเมรีฝั่งนั้นพี่น้อง ครอบครัวทรายก็ประมาณนี้แหละดูแลกันไปเนาะ คุณย่าก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ชีวิตคุ้มค่าอยู่ตั้งเก้าสิบเอ็ดปีแล้วเพิ่งมีอาการปวดมากตอนตอนนี้แหละแต่ก่อนก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะพี่น้องคะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละไปแล้วค่ะวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะแชร์ประสบการณ์เฉยๆเนาะค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย